แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำเกี่ยวกับการรีวิวรถ Fiat Toro Ranch ปี 2025 ที่แปลเป็นภาษาไทยอย่างครบถ้วน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2025 นั่นก็คือ Fiat Toro Ranch รุ่นใหม่ล่าสุดรถกระบะสไตล์ luxury ไซส์กลางที่กำลังสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนในปีนี้ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นขึ้นสมรรถนะที่น่าประทับใจและภายในที่หรูหรากว่าที่คาดไว้ ไม่ว่าคุณจะมองหารถไว้ใช้งานทำงาน หรือขับแบบมีสไตล์ในชีวิตประจำวัน Fiat Toro Ranch รุ่นนี้อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา เริ่มจากภายนอกก่อนเลยอย่างแรกที่เห็นได้ชัดคือดีไซน์ใหม่ที่ดุดันยิ่งขึ้น รุ่น Ranch นี้มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ สีดำเงาพร้อมเส้นโครเมียมแนวนอนที่เพิ่มความหรูหราและความแข็งแกร่งให้กับตัวรถ ไฟหน้าเลดก็ถูกออกแบบให้เพรียวบางขึ้นพร้อมกับไฟ DRL ที่ดูทันสมัยอย่างมากฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ดูทรงพลังมากขึ้น และตัวรถโดยรวมยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้มีท่าทางที่พร้อมลุยมากกว่าเดิม รุ่น Ranch ยังเพิ่มรายละเอียดพิเศษ เช่นกระจกมองข้างแบบโครเมียมซุ้มล้อสีเดียวกับตัวรถและแผ่นกันกระแทกใต้กันชนหน้าที่เน้นความพร้อมใช้งานในทุกสภาพถนน ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่คู่กับยาง all terrain ไม่เพียงแค่ดูดีแต่ยังพร้อมลุยทุกเส้นทางด้านข้างตัวรถยังคงมีดีไซน์เฉพาะ